มิชิมิยะกับตัวฉันพวกเรามาเป็นเพื่อนกันจะได้หรือเปล่านะพี่ฉันเหรอแต่นายกล้เธอตั้งแต่เด็กเลยนะฉันอยากให้นิชิมิยะรักชีวิตตัวเองนังที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกคนที่ได้ดูช,ช,ชดวงจันทร์เหรอ เป็นอะไรที่ง่ายแท้แต่ฉันเดินบื้อไม่เข้าใจว่าแต่ในชิมิยะคือฉันความรักสัมผัสได้ชัดกว่าคำพูดฉันอยากช่วยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอะไซ e n t voice รักไร้เสียงนนชิมิยะโชโก23มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์อันที่จริงแล้วเรื่องนี้ฉายจบไปตั้งนานแล้วนะครับสามารถไปหาดูใน YouTube ได้เลย